เช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับพลเอก รังสีกิติยาทรัพย์สวัสดีครับท่านพลเอกรังสีครับ
สวัสดีครับคุณนุฮะและผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ
ได้ข่าวว่าท่านลงไปพื้นที่หาดใหญ่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาท่านเห็นอะไรที่นั่นบ้างครับ
คือ ผมขอเรียนเป็นข้อมูลก่อนนะฮะว่า จากการที่เราเกิด น้ำท่วมใหญ่ที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ย มันกินพื้นที่ประมาณ 80% ของอำเภอ นะครับประชากรเนี่ยประมาณ ที่มีอยู่ในอำเภอหาดใหญ่เนี่ย 230,000 คน ผมเชื่อว่าเดือดร้อนประมาณ 160,000 คน นะฮะยานพาหนะที่จมน้ำเนี่ยเฉพาะรถยนต์ที่แจ้งเป็นทางการเนี่ย 5,000 คัน นะครับแต่ผมเชื่อว่ามีมากกว่านั้นอาจจะถึงหมื่นนะครับ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็คาดว่าอยู่ในหลัก 2-3 หมื่น คันนะครับซึ่งอันเนี้ยผมได้ดูตัวเมืองเนี่ย แทบทุกส่วนนะที่ เจอน้ำท่วมเนี่ยผมประเมินแล้วเนี่ยหนักหนาสาหัสมากนะครับ ก็คือเอาไว้ว่าง่ายๆว่าที่เป็นโชว์รูมนะฮะที่เป็นตึกแถวแล้วก็เป็นบ้านเนี่ย คือเสียหาย เกือบทั้งหมดในที่เดือดร้อนกัน 160,000 คนนะครับก็คือสิ้นแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าน้ำเนี่ยมันขึ้นสูงเนี่ยเขาบอกว่าสูงสุดเนี่ยคือ8 เมตรนะคุณดู แล้วก็ลดหลั่นกันมานะ8
อืม
6 5 4 3 2มันแล้วแต่ตรงว่าตรงไหนต่ำสุดก็จะท่วมหนักสุดสูงสุดถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคือขยะเนี่ยกองเกลื่อนเมืองเพราะว่าไอ้น้ำเนี่ยมันท่วมอยู่ประมาณ4 วันที่มันขังอยู่ นะแล้วมันมาเร็วเกินกว่าที่ประชาชนชาวหาดใหญ่เนี่ย เขาจะย้ายหนีได้ทันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือข้อมูลของทางการเนี่ยผิดพลาดนะ ที่แจ้งว่ามันไม่น่าจะท่วมแต่จริงๆแล้วมันท่วมแบบว่ามันขึ้นแบบว่าเร็วมากมันเลยทำให้ยานพาหนะเสียหายถ้านับรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือหลายหมื่นคัน นะครับรวมทั้ง อย่างทุกร้านค้าเนี่ยนะฮะที่เขาขายเสื้อผ้าขายเครื่องไฟฟ้าโชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์โชว์รูมรถยนต์เนี่ยเสียหายหมดเพราะน้ำมันเข้าไปนะโดยเฉพาะร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยพังหมดทุกร้านเลยที่ผมเห็น ที่อยู่ในเขตน้ำท่วมนะครับแล้วที่สำคัญคือวันนี้
ครับ
น้ำไฟเนี่ยก็ยังมาไม่ครบ และที่สำคัญคือความเสียหายเนี่ย ผมประเมินนะ ไม่ต่ำกว่า100,000 ล้าน
อืมครับ
นะที่ความเสียหายไม่ว่าจะเกิดจาก ที่จะต้องหยุดทำธุรกิจด้วยเพราะเขาบอกว่าวันนี้พอหาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองที่ว่าต้องหยุดทำธุรกิจเนี่ย เสียหายวันละ 1,500 ล้านนะคุณ แล้วผมมองเนี่ยเฉพาะขยะเนี่ย1 เดือนเนี่ย ที่จะเคลียร์เนี่ยผมว่า ยังลำบาก นี่ยังไม่รวมถึงล้าง พวก อาคารบ้านช่องนะครับ ไอสถานที่ ค้าขายเนี่ยเพราะว่ามันเป็นน้ำโคลนคุณนุ นะแล้ววันนี้เองเนี่ยประชาชนเนี่ยก็มีปัญหาเพราะว่าเนื่องจากเตาไฟฟ้าตู้เย็นทีวีที่มันอยู่
ครับ
ในบ้านเนี่ยมันจมน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าความช่วยเหลือในการเลือกประกอบอาหารกับการแจกน้ำดื่ม ต้องดำรงไว้อย่างน้อย1 เดือน
อืม
นะมันเสียหายเป็นวงกว้างมากผมเห็นแล้วเนี่ยผมยัง สงสารคนหาดใหญ่จริงๆนะครับ เพราะว่าโอ้โหถ้าใครโดนแบบนี้นะไม่รู้จะร้องเพลงอะไร นะเพราะว่ามันท่วมเข้าไปเขาบอกขนาดตึกแถวเนี่ยขึ้นไปถึงชั้น2อะคุณ
ครับ ครับ
นะแค่ระบบไฟเองเนี่ยไฟฟ้าในบ้านเนี่ยคุณนึกว่าซ่อมเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่ ผมคิดว่าต้องเดินสายใหม่หมดนะถูกไหมครับ ไอ้รถที่จมน้ำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงผมว่าประกันเขาอาจจะไม่จ่ายทั้งคัน เขาอาจจะตีเป็นวงเงินแล้วให้ไปซ่อมเองซึ่งมันก็คงซ่อมลำบากเพราะว่ามันจมน้ำอยู่3 วัน 4 วันเนี่ยนะ เบาะเบอะ เครื่องยนต์คอนโซลนะแผงหน้าปัดผมว่าไปหมด ระบบแอร์ระบบอะไรนะ แล้วผมมองนะกว่าจะฟื้นนะผมว่าใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนที่จะกลับมา เป็นปกติแบบค้าขายเปิดที่ทำการปกติ นะครับเพราะแค่เอาโคลนออกนี่ก็เหนื่อยแล้วคุณนุ
ก็น้ำท่วมครั้งนี้ก็เรียกว่าทำให้คนน่ะหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็บางคนอาจจะถึงขนาดที่ว่าถ้าเป็นชนชั้นกลางบางคนอาจจะกลายเป็นชนชั้นล่างใน การประสบเหตุครั้งนี้ท่านพลเอกรังษีมองคิดว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะเร่งดำเนินการอะไรเป็นระดับ1 2 3หรือมีอะไรที่รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องแก้ไขเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวหาดใหญ่อะครับ
คือหนึ่งเนี่ยต้องเอาระบบน้ำกับไฟกลับมาก่อนสองเนี่ยต้องกำจัดขยะที่เต็มเกลื่อนเมืองเพราะเนื่องจากถูกทำลายโดยน้ำไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ตู้ฟูกที่นอน นะครับทุกอย่างฮะ ที่มันเสียหายจากการน้ำเพราะมันเป็นกองขยะที่มหาศาลมาก ตอนนี้เห็นทุกถนนแล้วก็มันกีดขวางทางจราจรคุณนุนะต้องเอาขยะเนี้ยไป ผมว่าฝังกบก็ลำบากคุณนุเพราะมันเป็น ขยะที่ มหาศาลมากผมคิดว่าต้องใช้วิธีการเผาอ่ะ แต่เป็นการเผาที่แบบมีเครื่องมาเผาให้ถูกต้องตามลักษณะแล้วไม่มีมลภาวะซึ่งตอนนี้ไอ้เครื่องตัวนี้มันมีอยู่แล้วเครื่องเผาขยะ นะครับที่ผมทราบมาต่อไปก็คือว่าการทำความสะอาดถนนหนทางบ้านช่อง นะ แล้วก็ ไอ้การฟื้นฟูเนี่ยการซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยผมเป็นห่วงเพราะว่า ของที่มันอยู่ในร้านเนี่ยเฉพาะคนค้าขายนะไอ้คนที่เป็นบ้านเนี่ยเสียหายต้องซื้อใหม่นะไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟกระติกน้ำร้อนตู้เย็นพัดลมอะไรแอร์ว่าไปแต่คนค้าขายอ่ะผมเป็นห่วงเพราะว่าแบบนี้ผมเชื่อว่า ไอ้เงินทุนที่เขาลงไปกับสินค้ามันพังหมดคุณรู้คราวนี้ถ้าเขาไม่มีเงินทุนเนี่ยจะทำยังไง
อืม
แล้วประกอบกับที่สำคัญคือแบบนี้ฮะ ให้เปิดได้เนี่ยคนหาดใหญ่จะมีแรงซื้อหรือเปล่าเพราะตัวเองก็ต้องซ่อมบ้านตัวเองถูกไหมคุณนุ แล้วถ้าคนไม่มีเงินนี่จบเลย จะไปกู้กับใคร ถูกไหมครับ เนี่ยมันเป็นปัญหาที่แบบเราเห็นว่าเหมือนไม่มีอะไรนะคุณนุ คือตอนน้ำท่วมเนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่แล้วแต่เมื่อหลังน้ำลดเนี่ยโอ้โหปัญหามันอื้อซ่าเลยคุณนุ
อื้อฮือ
นี่ยังไม่รวมถึงโรงเรียนนะฮะสถานพยาบาลที่เสียหายอีกนะคุณนุนะ
ดูท่าทางน่าจะเป็นงานหนักพอสมควรนะคะสำหรับประชาชนที่หมดเนื้อหมดตัวไปฮะที่ไม่มีทุนสำหรับการลงแรงค้าขายจะเอาทุนใหม่มาจากไหนฮะถึงจะมีทุนใหม่มาค้าขายได้แต่ก็ไม่มีกำลังซื้อจากคนชาวจังหวัดสงขลาอยู่ดีอะครับเรื่องนี้มันจะแก้ปัญหายังไงอะ
ถูก นั่นเลยครับ ก็คือผมว่ารัฐบาลจะต้องช่วยคือที่ผมบอกอ่ะเอาน้ำไฟกลับมาก่อนนะครับแล้วก็ขยะกองโตเนี่ยต้องรีบเปิดการจราจร เพราะวันนี้เนี่ยมันเสียไป2เลนเลยนะคุณนุทั้งสองข้างซ้ายขวา นะครับแล้วก็ต้องรีบล้างถนนเพราะหาดใหญ่เป็นเมืองท่องเที่ยวคุณนุ นะแล้วก็ต้องรีบฟื้นฟูเศรษฐกิจคือของเนี่ยอาจจะต้อง ตกลงกับเอเย่นนะฮะ ที่เขามาไม่ว่าจะเป็นเครื่องไฟฟ้ารถยานพาหนะอะไรที่จะขายเสื้อผ้าเนี่ยว่าอาจจะต้องให้เครดิตก่อนคุณนุ คือเอาของมาแต่ไม่ต้องจ่ายเงินสดอันนี้ผมว่าตัวรัฐบาลต้องช่วยใช่ไหมครับ เพราะว่าผมมองนะคุณนุกว่าจะ renovate นะฮะ บ้านหรือ renovate ที่ทำมาค้าขายเนี่ย ผมว่ากว่าจะกลับมา 3-6 เดือน ต้องใช้เวลาคราวนี้ไอ้ปัญหาต่อมาคือแล้วถ้าเราต้องใช้เวลาขนาดนั้นเนี่ย คนที่เขาไม่มีรายได้เขาจะอยู่ยังไง นี่ฮะมันเป็นปัญหาที่ตามมาเยอะแยะไปหมด
ถามท่านพลเอกรังษีนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะปีใหม่แล้วมันมีโอกาสความเป็นไปได้ไหมฮะที่จะให้เมืองหาดใหญ่เนี้ยกลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่อะฮะ อย่างน้อยที่สุดจะได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวเข้ามา
ไม่ ผมว่าก่อนถึงปีใหม่เนี่ย ไอ้น้ำไฟคงเสร็จแล้วนะครับคงใช้ได้แน่ๆ 100% ไอ้ขยะเนี่ยผมว่าสูสี เพราะเท่าที่ผมนั่งรถดูนะรอบเลยเนี่ยแล้วผมดูแบบละเอียดเลยตามซอกตามซอยโอ้โหผมว่าเดือนนึงนี่เหนื่อย แล้วปัญหาคือขยะพวกนี้เราจะไปทิ้งที่ไหนเพราะถ้าทิ้งไกลๆมันก็ขนไม่ไหว เพราะขยะมันมหาศาลมากนะมันต้องเป็นที่ใกล้คราวนี้ที่ใกล้เนี่ยมันจะมีผลกับมลภาวะหรือเปล่าเพราะคุณนุชต้องเข้าใจอย่างว่าหาดใหญ่เนี่ยขยะเนี่ยวันละ 1,500 ตันเขาสามารถกำจัดได้แค่วันละ 1,200 ตันเพราะฉะนั้นขยะประจำวันเนี่ยมันค้างอยู่300 ตันอยู่แล้ว แล้วไอ้ขยะที่เกิดใหม่เนี่ยผมเชื่อเป็นแสนตันคุณดูไม่รวมของเดิมที่กองอยู่แล้วด้วยนะฮะที่เขาบอกว่าประมาณเกือบล้านตัน
ครับพลเอกรังสีครับ รัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการ กำจัดขยะมาพูดคุยกันไหมครับผมเชื่อว่ายังมีนักวิชาการในเมืองไทยเนี่ยที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะเพื่อที่จะมีการระดมความคิดเห็นนะฮะเพราะลำพังทีเดียว รัฐบาลหรือว่ารัฐมนตรีเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะฮะมันจะทำให้การดำเนินการเนี่ยมันล่าช้าเหมือนที่การแก้ปัญหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งที่คนด่ากันก็คือรัฐบาลไม่เอาผู้เชี่ยวชาญหรือมีผู้มีความรู้เนี่ยมาอยู่ข้างตัว เอามันก็เลยแก้ปัญหาหรือทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยช้าไปหมดแล้วก็มันทำให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ผมมองแบบนี้การกำจัดขยะนะฮะไอ้รอบเนี้ยผมว่าไปฝังกบคงยากเพราะมันเป็นขยะกองใหญ่แล้วเป็นขยะที่ไม่ย่อยสลาย เพราะมันจะมีทั้งถังพลาสติกอะไรที่เป็นพลาสติกด้วยผมว่าวิธีการเผาเนี่ยเหมาะสมที่สุดเพราะวันนี้เทคโนโลยีเนี่ยเรามีเตาเผาซึ่งอยู่ในประเทศเราอยู่แล้วคือมันเผาได้วันหนึ่ง30 ตันโดยที่ไม่มีมลภาวะ มันอาจจะต้องสั่งเข้ามาแบบ10 ตัวนะคุณโนเพราะตัวหนึ่งมันใช้พื้นที่แค่ไร่กว่าๆนะครับ แล้วไอ้พวกขยะพวกเก้าอี้โต๊ะตู้เนี่ยผมว่ามันต้องเผาทิ้งเนี่ยคุณโนเพราะมันจะไปขุดหลุมกบเนี่ยโอ้โหผมว่ามันหาที่ยากมากแล้วขยะเองที่ค้างอยู่อะขยะที่เป็นขยะชุมชนอยู่แล้วเนี่ยคุณนุตอนนี้ขีดความสามารถมันก็ค้างวันละประมาณ300 ตันนะคุณรวมของเก่าอีกประมาณเกือบ1 ล้านตันก็บอกที่กองอยู่ไอ้ของเดิมที่มันสะสมมานะวันนี้ผมเชื่อว่าเตาเผาขยะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าผมกลัวที่สุดคือถ้าเราทิ้งขยะนี้เนี่ยมันจะเกิดโรคระบาดคุณนุ
ครับก็เป็นปัญหาเรื่องด่วนเรื่องหนึ่งส่วนเรื่อง มอเตอร์ไซค์หรือรถของประชาชนที่เสียหายเนี่ยมันมีทางที่จะให้ทหารหรือว่าให้ทางสถาบันการศึกษาหรือว่าอู่ทั่วประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยได้มีรถมาใช้ โดยที่เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดมันมีหนทางอะไรที่มันจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาไหมครับในความคิดของท่านพลเอกรังสีอะครับ
คือประสบการณ์ผมที่ผมเคยเจอกับรถที่จมน้ำแบบนี้คือมันเสียหายทั้งคันน่ะทั้งเบาะทั้งคอนโซลทั้งเครื่องยนต์นะช่วงล่างคราวนี้เนี่ยผมเชื่อประกันเนี่ยเขาจะเหมาจ่ายคุณนู คือเขาไม่มีทางที่เขาจะจ่ายให้ทั้งคัน
อืม
คราวนี้มันอยู่ข้อตกลงอ่ะจะเหมาจ่ายคันละเท่าไหร่ 80,000 100,000เนี่ยซึ่งจริงๆมันก็ไม่พอเจ้าของรถยังไงก็ต้องควักซ่อมเองแต่อันนี้เราต้องมาให้ช่างที่มีความรู้ว่าซ่อมแล้วมันคุ้มไหมของแต่ละคันเพราะความเสียหายมันอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าไอ้พวกรถไฟฟ้าเนี่ยผมว่าเสร็จไอ้รถน้ำมันเนี่ยผมว่ายังพอกู้ได้แต่ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า
อืม
แล้วมันจะเจอสองเด้งไงคุณนุ ก็คือผ่อนก็ผ่อนไม่หมดยังผ่อนไม่หมดแถมรถยังใช้ไม่ได้ แล้วการซ่อมรถที่น้ำท่วมเนี่ยคุณนุอ่ะ ต้องใช้เวลาผมว่าอย่างน้อยต้องมี 2-3 เดือนต่อคันนะ เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอีกซึ่งถ้ารถพวกนั้นเป็นรถกระบะหรือรถมอเตอร์ไซค์นะที่เขาขี่แก๊ปขี่อะไรเนี่ยมันก็จะไม่มียานพาหนะที่หาเลี้ยงชีพเขาอีกถูกไหมคุณเนี่ยมันคือความเสียหายในหลังน้ำลดแล้วเนี่ยมันขยายวงกว้างมากและที่เขาประเมินไงว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้มันประมาณ 160,000 คนจากประชากร 230,000 คนก็ประมาณเกือบ 80%
ครับอืมก็ทั้งขยะทั้งรถเรื่องการซ่อมแซมบ้านการวางสายไฟฟ้าในบ้านปัญหามันเยอะไปหมดเลยครับมองไม่เห็นทางออกเลยครับ
นี่ครับ ครับ แล้วคุณนุ๊กคิดดูนะโรงแรมเอ่ย ร้านอาหารเอ่ยนะครับ หรือสถานเริงรมย์เอ่ยเนี่ยผมเชื่อว่าต้องใช้เวลาซ่อมมาหลายเดือน เลยปีใหม่แน่
นั่นก็หมายถึงว่าช่วงเวลาที่จะกอบโกยเงินทองจากนักท่องเที่ยวเนี่ยก็หายไปอีกอะ
ถูกครับ แล้วถ้าเรายังไม่สามารถที่จะเคลียร์ทั้งขยะทั้งถนนหนทางซึ่งถนนหนทางเนี่ยมันก็มีชำรุดเสียหายด้วยนะคุณหนูการสัญจรก็จะลำบากถูกไหมครับมันลำบากกันไปหมดเลยแล้วมันเป็นปัญหาที่โอ้โหแบบเพราะงานนี้น้ำมันท่วม 80% ของอำเภอ
ผมว่างานนี้อะฮะท่านพลเอกศรีมันคงจะใช้ความสามารถของรัฐบาลอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่ได้มันอาจจะต้องมีแคมเปญหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไหมฮะท่านพลเอกรังสีให้ทรัพยากรของเอกชนหรือของภาคประชาชนทั่วประเทศเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาช่วยหาดใหญ่กันนะฮะเหมือนกับใช้คนทั้งประเทศ70ล้านคนเนี่ยมาโอบอุ้มชาวหาดใหญ่ฮะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะช้าแล้วก็มันจะยิ่งทำให้คนหาดใหญ่เนี่ย ลำบากลำบากต่อไปอีกหลายเดือนนะครับ
เอาง่ายๆนะคุณนุผมมองแค่ว่าการประกอบเลี้ยงเนี่ยกับผู้ประสบภัยรอบเนี่ยผมเชื่อต้องมี1 เดือนอย่างน้อย เพื่อรอให้เขายืนได้แล้วก็เดินได้นะ เราถึงจะปล่อยมือได้เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันพังพินาศหมดในบ้านแล้วเงินเนี่ยผมเชื่อบางคนไม่มีเงินออมเนี่ยผมถามว่าเขาจะทำหากินยังไงเพราะว่าในเมื่อธุรกิจทั้งหมดมันได้รับประสบภัยเรื่องน้ำท่วมถูกไหมฮะ แล้วผมเชื่อว่าธุรกิจกว่าจะรันได้ผมให้เร็วสุดคือ3 เดือน นะล่าจะเลยไป4 เดือน5 เดือน6 เดือนเป็นไปได้
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
หรือบางคนอาจจะต้องเลิกกิจการไปเลยเพราะสิ้นเนื้อประดาตัวก็เป็นไปได้คุณนุ อันนี้มันเป็นผลที่กระทบตามมาอยู่แล้ว ซึ่งมันเราต้องติดตามดูกันต่อครับ
ครับ
แต่ผมเห็นแล้วนะโอ้โหผมไปดูด้วยตาเนี่ย ผมสงสารคนจริงๆเพราะผมนั่งคิดว่าถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยผมก็คงทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ครับ
นะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันทำความเสียหายทุกอย่างมันไม่เหลืออะไรไว้ให้เจ้าของบ้านเลยนะคุณ
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องจัดการในระยะสั้นคือระยะเฉพาะหน้าตอนนี้แต่ที่สำคัญที่สุดว่าเราคงจะไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเดจาวูอะฮะทีนี้มันจะมีวิธีการยังไงอะฮะที่จะป้องกัน
ครับ
หาดใหญ่เนี่ยที่เราก็รู้กันอยู่กันทั้งประเทศอะฮะว่าที่นั่นมันคือแอ่งกระทะอะครับมันจะไม่ได้น้ำท่วมอีกอะฮะแล้วก็จะต้องเจอภัยพิบัติแบบนี้อีก มันจะต้องวางแผนป้องกันกันยังไงอะฮะท่านพลเอกรังสีครับ
ก็ผมได้ยินคนเขาพูดให้ผมฟังนะฮะ เขาบอกว่ามันมีสองระยะคือระยะสั้นเนี่ย
ครับ
เราอาจจะต้องไปพิจารณาว่าการระบายน้ำที่คลองระบายน้ำหนึ่งกับคลองอุตภเปาเนี่ย มันอาจจะต้องทำประตูปิดเปิดน้ำเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยที่น้ำมันลงช้าเพราะมันมีน้ำทะเลหนุนคุณหนู เพราะนั้นมันควรจะต้องไปทำผนังกั้นน้ำแล้วก็ตอนน้ำทะเลหนุนเนี่ยมันอาจจะต้องปิด ถ้าในยามที่น้ำท่วมฝนตกหนักๆนี่นะฮะแต่ถ้าตามหลายปกติเนี่ยก็ต้องมีเครื่องสูบน้ำช่วยตรงประตูน้ำตรงนั้นเนี่ยที่มันเป็นช่วงที่ต่อเข้าไปที่ทะเลสาบสงขลา แต่ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ย เขาก็บอกว่ามันน่าจะทำอุโมงค์ผันน้ำคุณโนเนี่ยครับที่ผมฟัง เขาพูดผมฟังนะฮะคนที่นั่น ที่เขามีความรู้เรื่องน้ำ
มันจะต้องยกระดับเป็นวาระแห่งชาติไหมคะให้เชิญผู้รู้เนี่ยทั้งประเทศเนี่ยที่มีความรู้เนี่ยแล้วมาแก้ปัญหาให้มันครบวงจรเลยอะคะ
ก็จริงๆมันต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้วคุณนุเพราะว่างานนี้เนี่ยการเกิดอุทกภัยที่ หาดใหญ่เนี่ย มันเป็นแบบ case study ที่เราจะต้องระวังว่ามันจะเกิดในที่อื่นด้วยคุณนุ นะครับ โดยเพราะกรุงเทพเราก็ไม่ใช่ปลอดภัยนะคุณนุ
ครับ
เพราะกรุงเทพเราก็ทรุดตัวอยู่ตลอดแล้วเผอิญว่าตอนนี้เขาใช้วิธีคือกักน้ำอยู่ที่อยุธยา นะครับปล่อยให้อยุธยาเนี่ยเป็นพื้นที่ ที่น้ำท่วมแต่คราวนี้จังหวัดอื่นนะทุกจังหวัดอะผมว่าจากนี้ไปเนี่ยนะ ผมมองแบบนี้นะคุณนุ เราเนี่ยมีเรื่องบริหารจัดการน้ำแน่ๆเพราะอะไรหน้าแล้งก็ขาดน้ำหน้าฝนก็น้ำท่วม นะเพราะนั้นเนี่ยผมมองอยู่อย่างหนึ่งนะ โครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยคือโครงการแก้มลิงเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์และใช้ได้ ผมยกตัวอย่างนะ ไอ้น้ำเนี่ยมันตกจากภาคเหนือลงมาเนี่ยนะฮะมันมาสี่สายคือปิงวังยมน่านถูกไหมคุณนุ แล้วมันก็จะมีเขื่อนอยู่ที่ดักอยู่ถูกไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะลงมาที่ปากน้ำโพก่อนที่จะรวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ววิ่งเข้ากรุงเทพถูกไหมครับ ถ้าเราทำแก้มลิงเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ย มันตกมาปีเท่าไหร่เอาปริมาณสูงสุดตอนปี54ก็ได้ นะเขื่อนเนี่ยเก็บกับน้ำได้เท่าไหร่ เพราะนั้นเนี่ยเรารู้ปริมาณน้ำที่เหลือเนี่ย นะที่มันล้นเกินเนี่ยที่มันท่วมเนี่ยก็มาขุดแก้มลิงดักไว้ตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ลงมาลำพูนลงมาถึงนครสวรรค์ ผมเชื่อว่าอันนี้ช่วยได้แล้วจะเป็นการบริหารจัดการน้ำคือถ้าหน้าฝนเนี่ยก็เดนน้ำเข้าแก้มลิง ถ้าหน้าแล้งเราก็เดนน้ำจากแก้มลิงเข้ามาที่แม่น้ำมันก็ทำให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยไม่ต้องโยนทิ้งทะเลอย่างเดียว แล้วมันไม่ต้องใช้เงินมาก และตรงนี้ไอ้แก้มลิงตัวนี้ถ้าเป็นที่ราชดุเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยเพราะมันเป็นที่ของรัฐอยู่แล้ว นะแล้วดินที่ขุดเนี่ยเราก็คิดปริมาณไอ้ปริมาตรตามที่น้ำที่มันล้นจากเขื่อน นะเรารู้ตัวเลขอยู่แล้วกรมชลก็รู้ แล้วก็เอาตรงนั้นนะพัฒนาเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำกับแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็วางท่อมีทั้งท่อที่เดนน้ำจากแม่น้ำเข้าแก้มลิงแล้วก็มีท่อที่เดนจากแก้มลิงกลับไปสู่แม่น้ำเพราะมันมีเครื่องสูบน้ำนี้มันโอเคอยู่แล้วเพราะการที่น้ำมันท่วมเนี่ยก็คือน้ำล้นตลิ่งคุณดู นะและอันนี้ผมว่าเป็นการบริหารจัดการน้ำที่แบบเป็นไปได้ที่สุด นะเราไล่จังหวัดไปเลยสมมติว่าพอเชียงรายปุ๊บเราเดินเข้ามาแก้มลิงเต็มแล้วก็ปิดประตูน้ำแล้วก็ลงมารับที่เชียงใหม่ลงมารับที่ลำพูนลำปางนะลงมาเรื่อยๆฮะจนถึงนครสวรรค์ อันนี้ผมว่าพอนะแล้วดินที่เราขุดก็ไม่ต้องไปทิ้งที่ไหนขุดแล้วก็โปะแล้วก็ทำเป็นเนินเป็นภูเขาบ้างปลูกต้นไม้ทำเป็นสถานที่พักผ่อนท่องเที่ยวสถานเพาะพันธุ์สัตว์น้ำผมว่าทำได้แล้วใช้งบประมาณไม่เยอะด้วย ซึ่งผมเชื่อว่าเราต้องทำแล้วอะตอนนี้
ครับ เรื่องที่ท่านพลเอกรังสีพูดเกี่ยวกับเรื่องแก้มลิงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย ผมจำได้ว่าท่านก็พูดเรื่องแก้มลิงและพูดถึงเรื่องแนวความคิดเรื่องขนมครกด้วยฮะที่ทำแก้มลิงเป็นขนมครกถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ดูเหมือนรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยปละละเลยกับเรื่องพวกนี้อย่างมากมายแล้วก็ไม่ได้สนใจเลยนะฮะดูเหมือนว่ารัฐบาลทุกชุดเนี่ยจะสนุกสนานกับการใช้งบในการเยียวยาประชาชนอาจจะได้เศษเงินทอนจากการเยียวยาก็ได้ก็เลยไม่คิดในเรื่องของการป้องกันเลยฮะก็เลยอยาก
ก็เราชอบแบบเนี้ยคุณนุเราชอบเอางบประมาณลอกคลองไปลอกตอนหน้าฝนนะ ซึ่งมันควรจะลอกหน้าแล้งถูกไหมครับ มันไม่ลอกหน้าฝนเนี่ยเพราะมันไม่รู้ว่าขุดไปเท่าไหร่คุณนุ ก็เรื่องคอร์รัปชันล้วนๆน่ะ หรือไม่ก็ชอบคิดไอ้ฝัดวงฝัดเวซึ่งโอ้โหแค่เวียนที่คืนก็ตายแล้วคุณนุไอ้เจ้าพระยาสองให้มันคิดอ่ะผมว่าแก้มลิงเนี่ยเป็นไปได้ที่สุด และผมเชื่อทุกจังหวัดมีที่ราชดุแล้วมันสามารถวางท่อใต้ดินได้ถูกไหมคุณนุ เพราะมันใช้ไอ้ตัวเครื่องสูบน้ำมันดันออกไปได้ ก็คือ จากแม่น้ำเนี่ยมาแก้มลิงเนี่ยก็ทำท่อที่แม่น้ำให้สูงกว่าแก้มลิงไอ้การที่จะดันน้ำจากแก้มลิงออกมาที่แม่น้ำก็ทำให้ท่อตั้งท่อตรงแก้มลิงให้สูงกว่าแม่น้ำมันก็มีเท่านั้นน่ะแล้วมันสามารถบริหารได้ทั้งน้ำท่วม แล้วก็น้ำแล้ง นะครับ ก็ลองดูผมว่าเคยคิดเรื่องนี้แล้วผมเคยดูว่ามันทำได้ ซึ่งจริงแล้วมันต้องถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปหาจัดการของพวกนี้เราจะมาท่วมซ้ำซากไม่ไหวอ่ะผมดูแล้ว
ครับ เห็นด้วยกับท่านนะครับผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศฟังท่านพูดก็เห็นด้วยนะเพราะเรามีสองปัญหานะคะไม่ท่วมซ้ำซากก็แล้งซ้ำซากอะฮะ
ครับ
น้ำมากเกินไปกับน้ำน้อยเกินไปอะฮะทีนี้
ถูกครับ
อยากให้ท่านพลเอกรังสีพูดไปถึงรัฐบาลของคุณอนุทินเกี่ยวกับปัญหาหาดใหญ่ที่เกิดขึ้นนะว่า จะดำเนินการยังไงหรือจะมีอะไรที่เป็นข้อบกพร่องซึ่งพลเอกรังสีอยากจะแนะนำไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินหน่อยครับ
ก็คือวันนี้เนี่ยสาเหตุที่ น้ำมันท่วมแล้วคนเนี่ยอพยพไม่ทันเนี่ยเพราะจริงๆการคาดการผิด แต่นายกอนุทินเนี่ยไม่ได้ผิดเพราะนายกอนุทินฟังการรายงานจากเทศบาลหาดใหญ่ ซึ่งเป็นผมก็ต้องเชื่อข้อมูลของเทศบาลหาดใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยคือเทศบาลหาดใหญ่ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว คุณอนุทินเนี่ยก็ต้องมาแก้ไข นะครับแต่อันนี้ที่ผมบอกอ่ะมันต้องจัดลำดับความเร่งด่วนแล้วต้องทำให้ได้จริงๆอย่างที่คุณอนุทินบอกว่าภายใน14วันต้องขยะต้องหมด ไอ้น้ำไฟผมเชื่อว่าเรากู้กลับมาได้แน่ นะภายใน7วันน่ะที่คุณอนุทินบอก แล้วก็การทำความสะอาด Big Cleaning เนี่ยภายใน14วันแต่ผมเชื่อว่าด้วยสายตาผมที่ผมเห็นของจริง14วันนี่ลำบากมาก นะเพราะโอ้โหโคลนมันมหาศาลจริงๆคุณนุ นะครับแล้วขยะเนี่ยมัน ถ้าผมประเมินนะผมว่าเป็นแสนตัน น้ำหนักขยะ เพราะมันเยอะมากคุณนุทุกซอกทุกซอยแล้วโอ้โหของทั้งบ้านอ่ะมันใช้ไม่ได้สักชิ้นก็คือต้องเอามาโยนอ่ะคุณนุก็อย่างนะแล้วก็ที่สำคัญคือการที่จะทำไงให้ผู้ประกอบการซึ่ง สินค้าเขาที่เป็นทุนของเขาเนี่ยหรือเขากู้มาเนี่ยมันพังไปกับสายน้ำแล้ว นะอันนี้ผมว่ารัฐบาลคงจะต้องช่วยเจรจากับตัวบริษัทแม่ ว่าไอ้สินค้าล็อตใหม่ที่จะมาลงอ่ะนะ อาจจะต้องให้เครดิตหลายเดือนหน่อย แล้วก็ต้องทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยสามารถกลับสู่สภาวะปกติได้มากสุดเพราะว่าผมมองแบบนี้การซ่อมบ้านนะไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำประปาระบบไฟท่อเทอที่มันแตกเนี่ยนะ ช่างมันคงขาดแคลนนะคุณนุ รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ด้วยเพราะไอ้ร้านที่มันขายหลายพวกนี้มันก็พังไปด้วยคุณนุถูกป่ะฮะมันก็โดนน้ำด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นพวกนี้ต้องรีบฟื้นฟูให้มันกลับสู่สภาพปกติให้ได้เร็วที่สุด และรัฐบาลก็คงต้องกู้อะไรเอา หาแหล่งเงินกู้ให้อะ เพราะไงผมเชื่อว่าเขาคงสิ้นเนื้อประดาตัวเยอะแล้วก็ต้องระดมอ่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายทหารหรือนักเรียนอาชีวะเพื่อมาช่วยกัน เข้ามาทำไอ้เรื่องระบบไฟฟ้าในบ้านหรือแม้ทั้งการซ่อม ไอ้บ้านที่พังอ่ะใช่ไหมฮะ พวกขี้โคลนที่เกาะอยู่ตรงนี้แล้วต้องระดมรถน้ำอ่ะผมว่าต้องมาจากหลายจังหวัด แล้วที่สำคัญคือท่อเนี่ยคงต้องลอกคุณนุเพราะว่าไอ้น้ำโคลนเนี่ยผมเชื่อว่าท่อเนี่ยมันตันหมดทั้งอำเภอ เพราะมันมากับโคลนนะคุณนุเข้าใจไหม เนี่ยผมมองแล้วโอ้โหปัญหามันเยอะมากถ้าผมเป็นคนอนุทินผมก็เครียดนะตอนนี้
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับที่มาให้ความรู้เรื่องพวกนี้กับเรานะครับขอบคุณนะครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณนุครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ ครับก็เชื่อว่าท่านนายกอนุทินคนเดียวคงทำไม่อยู่อะครับคงเอาไม่ไหวอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนไทยร่วมแรงร่วมใจกันนะครับอย่างที่หนึ่งที่ผมคิดว่าสถานศึกษาอาชีวะหรือว่ามหาวิทยาลัยหรือคณะที่เกี่ยวกับการดูแลซ่อมแซมบ้านหรือเกี่ยวกับช่างกลต่างๆนานาเนี่ยน่าจะจัดนักศึกษาลงมาทั้งประเทศลงมาซ่อมแซมบ้านเรือนของ ชาวบ้านหาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อท่อน้ำประปาการก่อสร้างหรือว่าการทำเรื่องของสายไฟฟ้านะครับเพราะนี่คือการลงมาในพื้นที่จริงจะได้มาช่วยชาวบ้านนะครับแล้วก็ได้ความรู้ลงไปด้วยอันนี้ผมคิดว่าสถาบันศึกษาทั่วทั้งประเทศระดับของช่างกลปวชปวสแล้วก็ปริญญาตรีเนี่ยน่าจะลงมาทั้งประเทศนะครับกระทรวงศึกษานะครับคุณดร.นฤมลนี่คือโอกาสของคุณที่จะสร้างผลงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นระดมลงมาช่วยชาวบ้านชาวหาดใหญ่นะครับเพราะว่าจะให้ชาวหาดใหญ่กับแค่ทหารอย่างเดียวเนี่ยคงจะช้าแล้วก็คงไม่ทันการนี่เป็นเรื่องที่นักศึกษา ระดับปริญญาตรีปวชปวสจะต้องลงมาช่วยกันนะครับและรวมไปถึงอย่างอื่นกู้ภัยด้วยนะครับวันนี้อาจจะกู้ภัยบางส่วนอาจจะกลับไปแล้วหรือยังไม่กลับวันนี้อาจจะต้องมาช่วยกันกู้ขยะด้วยนะครับรวมไปถึงโรงงานขยะทั่วทั้งประเทศจะต้องมารวมกันระดมพลแล้วก็ใช้ไอเดียความคิดว่าจะช่วยกันยังไงที่จะจัดการขยะที่คาดว่ามีหลายหมื่นตันหรือถึงแสนตันเนี่ยให้หมดไปจากหาดใหญ่เนี่ยในเวลาเพียงรวดเร็วที่สุดจริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เราจะทำให้หาดใหญ่เนี่ยกลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวในสิ้นปีใหม่ที่จะมาถึงแต่เชื่อว่าถ้าทั้งคนไทยทั้งประเทศเนี่ย70 ล้านคนเนี่ยมาช่วยกันมาระดมความคิดกันหาดใหญ่กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับแต่ทั้งหมดนี้อยู่ที่ว่าเราจะรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันหรือเปล่านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคอที่ไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจ 0921210669 0921210669 หรือว่า LINE แอดคอที่ไทยนะครับน้ำใจของคนไทยทุกส่วนใครมีความสามารถอะไรวันนี้ต้องรวมกันนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวหาดใหญ่ชาวหาดใหญ่ไม่ได้ เขาเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งกันนะครับหาดใหญ่ต้องรอดวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ